तस्क्यू रिव्यू वाट तस्क्यू रिव्यू तस्क्यू रिव्यू वाट तस्क्यू रिव्यू तस्क्यू रिव्यू कम साऊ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  कैम्बु किरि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 किर โอ้โหโอ้นักคิดิบิใส่คิริบิใส่คิริบิใส่คิริบิใส่เลูกซใส่อีไฟวคิริใส่คิริใส่อเตอร์เดคิริิใส่คิริใส่เรียนี่เวสไเรียนอ่เวดเรียนมาแล้วเรียนมาสาวัเาทาเวสเอาาขสสปสเปจานโฮกาจานโฮเ่าสหวงอินห่วอินเวสเอมาหวงอินเวสเาเวสเาเวสเาว r e เวขา e s ค–า e s t n o r o r t น o r t ว a l l เอา h ว a l l e s t เตวา n อ e s a ไฟมี่ o r t h w e s ไฟมี n o s โอเคแอ้พวเฮียดูเว้ไซน์อีกงดูเว้ไซด์อีกไฟโอ้ทีู่วันเว้ดไซด์ว้ดไซด์เว้สไซด์คิดไมใส่คำนั้นอ้คำนั่นอะว่วะคำนั้นไอ้คำนั่นแกพูดเคลลี่ลูกิงแกพูดเคลลี่ลูกิงคิดได้ย่คิริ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 เคลลี่ลูกิงแอ้มาคำซ้อไอ้มาคำซ้อส e space john f ไอ้มาซ้อมคำ้อมคำซดอรอคซ้อะวอ้าคำ e s t ฮักเดอะวอลเวสฮักเดอะวอลเวไอ้มาอล เอามาเขาไว้ทางเดอะวอลเดอะเวสทางเดอะวอลเดอะเวสเขาไว้เขาไว้ไฟมีไฟมีออนเดอะเวสออนเดอะเวสอย่าหนีร่อนร่นร่นร่อนร่คิริการใส่คิริการ์ใส่ร่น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 คิริการ์ใส่คิริกใส่คิริกใส่คิริกใส่แกดอนเดอะเวสไฟมีอีกทุกทีที่เจาออนมออนมีไฟมีไฟมีคิวบิวใส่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 คิวบิวใส โลมันจะตกนะโลมันจะตกแล้วคบิแทงโอเคคำนัดคำนัดลูกนัดฮิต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 อัพเดอร์คีิกเกนอีกไฟโีทูวันที่น้ตอนแท้เซร์ฟอนแอบขับแบ็คับแบ็คไนซ์ไซดับแบ็คเวสขับแบ็คเวสแกพูดเดลุกิกเดลุกิกแอ้โฮ้เชยฮักเดอะวอลมันฮักเดอะวอลฮักเดวอล่อนกับแพงไว้ก่อนปะเย์ออเดเวสวอลันเพลออเดอเวสวอลเพลออเดอรเวสวอล์ขับเซเว่ย์มาขับเซเว่ย์มาขับเซเว คำเซเวสเดคำพี่เดคำวสคำเซเวสชาร์ตเดวอสเดเวสเวคำเซวส้เดดีดคำเซเวสคำเซเวสคำคเวสคำวสเวสคำเวสคำวสไฟมี่เเวสคิบอลคิบอลใส่วสใส่อาสไฟโฟวีดูมาลวสออมียมีอมีอมีอเดี่อเดีคิบบอลคิบบอลคิบออมินี่ฮิวโกนอมินฮิวโกนอคเอาฮิวไปนอตครเอาฮิวไปนอตคิบบอลคำนอคำนอคคิบอลคำนอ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 คนอคนอคำนอคำนอคไฟมีเอามาเดฟี่เอามาเดีไฟมี on the north we on the north ไปไหนมีอย่ h งเ i ี้ยโรนใส่โรนใส่คิดวิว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 ใส่คิดวิว i ส่ just kdb ใส e just kdb ใครจะหยุดตอบมีนะใครว่าบ i เจอตอบมีไปน t เจอพุ o งไปนะควิวใส่คิดวิว just kdb ใส่พุ่ง on the p e k on the p e s k on the p e a we i n the north we n the north ไปไหนมี on the north Go on the north on the north ไปมีไปมี on the north on the peak on the p i n g คิดวิวด้คิดวิวนเราคาซ่าคิดวิวเราคำซ่าคำซ่าคำาซ่าเดือซาเดิามาเดือซ่ามาเด่ามาลุกเวสคัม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 เวสเดี๋ยดยลุกเวสลุกดิสกายคิดดิสกายคิดไปดิสกายคิดไปดิสกายไไล่ไล่ไล่ไลาบัลเลตอร์บัลเลเตอร์ไอบ้าบัลเลเตอร์ตัวเดียวนยโฟกัสคำซ่ามาคำซ่าโฟกัสเดบัลเลเตอร์ออกเดือซ่าดูอ้าสปินสปนสปินมาสปินมาทุกคนสปินมาสปินมาสปินมาไล่

คิดวิวคิดวิวตีบอลดาเสาอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่จัลโลจัลโลคำนับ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 เวสคิดวิวคิดวิวคิดวิวเรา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 คิดวิวคำเวสแคปูเฮลี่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 สเปซสเปซสเปซระวังเฮลี่ระวังเฮลี่แจ็คคิดิวแจ็คคิดิวโอเคคำเวสไปมีคำเสาคำเสาคำเสาเวสเดี๋ยวบอสไวเดี๋ยวบอสไวคำเสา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 เวสเดือดผู้เดือดลุกี้ก่อนเวสวอล์กเก้เก้ลุกี้เดือดลุกี้แคปูแคปูแคปู ไปบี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 ไีไปบีไปีไปบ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 ีไีไปบีไปบีไป คืนดูผิวนนเราคืนดูผิวเราไอ้วะคืนดูผิวใส่ดับอีไอคืนดูผิวใส่ดับอีไอคืนดูผิวใส่ดับอีไม่ไดดับเดียวอีดับอีคืนดูผิววิ่ใส่คืนดูผิวใส่ดับอีไอคืนดูผิวใส่ดับอีคืนดูผิวใส่โอเคคืนดูผิวใส่คืนดูผิวใส่คืนดูผิวใส่เดีลูคกี้เดี i, okay. ๋ยมาป้ซโด้มาลูคกี้เดี๋ยมาป คิวเบิวต์ใส่ว่าคิวเบิวต์ใส่คิวคำเศร้าคำเศร้าคิวเนี่ยคิวเริ่ยเศรยามแล้วเริ่าวดีๆนี่ต้องเตรียมรับเตรียมรับนะผมว่าในวันที่าาวันเศร้าในวันริ่วันเศร้าเจ้าคิดเลยคิดเลยคิดเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดีคยวนี้ิดี๋ยวนี้เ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 ดม๋ยวนี้เลี๋ยวนี้เดม๋ยวนี้เลี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดม๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดม๋ยวนี้เดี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 ๋ยานี้เดี คลิปบอกคลิปอกคลิปอคลิบคำซ้อคำซ้อคำซ้อไฟมีไฟมีออกนะซ้อคาเวสคเสคเวสคเสาเะวอลคามเวสฮากดเดอะวอลคอมเวใส่คิวบิใส่คิบิใส่คิบิใสเดียวรีคูอนมีหายคลายเดียวหน่อยรีคูหายคลายคิวบิวคิบิวบอีได้เฮ้ตับอีได้ดอบทีมเลยดับอีได้ไม่ต้องรอแขงูแขไม่ได้เดียวคิกใส่คำซ้อคำซ้อคิวตกใส่คิใส่เดียวแกพูเดลูกิ้งลูกเวสลูกอินใส่ไฟโอี่ตัววันอินใส่ฮิต ไอ้บอยบอยบอยว่าไอ้บอยบอยสคัมท้ายไอ้บอยคท้บอยคัมส้บอยคัมส้าบอยคส้บอยคไ้โคเฮียไอโคเฮียสเปนเวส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 ไอวันสเปนเวสคิิบิวคิิิวเด้งฮิต่นี่นอร์มลฮิตนอรลฮิตคิริบิวคิริบิวคิริฮิวเลยคิริฮิวอนเยเซลคิิิวคิริฮิวอันดียเซลคิิิอันเดียเลคเลย ดลุกอีซไซไฟโอีทุวันอีไซด์อซได่ใส่เาไปใส่เขาไคฟูแคเดลุคิงเขาวส่เขาใสเขาสแคฟูเดลุคิงเดลุคิงแคฟูเดลุคิงอีซแฟูม่มาสเวสเวสเวสพอนมชเลวมช่นโปรชนโช่เฮลี่ออนเฮียเฮลี่ออนเดอะิงเวสแคฟูเฮลี่เฮียแคฟูบอบรอบเดลุคิงเดลุคิงเดลุคิงเกสเดเกสเดเซวเดเกสเดเกเกสเเดเกสโซดเดเกสโซดับดซโนิเคเซาเดเอเกสโซดเดเอเกสโซดคิเดว โอเควอลุกซาวิสลุกซาวิสซัพเตอร์เด็คลิกอินไฟวอซาวิสซัเตอร์เดคลิกออมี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 ไนส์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 ไอคาวเวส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 ไอคาเวสไอคาเวสฮักเดอะวอลฮักเดอะวอลคิวเดอโรสีฆ่าตัวเือนโรสเนคาวเสฮักเดอะวอลเวสฮักเดอะวอลเวสเือคาวเวสฮักเดอะวอลเวสเวอร์ฮักเดอะวอลเวสฮักเดอะวอลเดวิสกิมอลส์กอลสฮักเดอะวอล

Kau kau is, kau is, kau is, liku mati, liku mati, kamis. Kau kau is, liku mati, liku mati. are sih doh. Kamis, kamis. Yo, I want just boy W E